สวัสดีค่ะ พบกับเพจรถมือสองสุโขทัยค่ะ วันนี้ทางเพจมีรถ Nissan Big M จอโค้งเครื่องฝาแดง สองพันห้าร้อย มาแนะนำค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถยนต์ตอนเดียวนะคะ ปี สามเก้า ค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรขอเชิญคุณเก่งเลยค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับ กับ Nissan Big M นะครับ ตอนเดียวนะครับ ตอนเดียวจอโค้งเครื่องฝาแดง สองพันห้าร้อย นะครับคันนี้ สองพันห้าร้อย นะครับ คลิปที่แล้วเป็น สองพันเจ็ดร้อย นะครับ วันนี้นำ สองพันห้าร้อย มาให้ดูนะครับ สีสวยเรียบเนียนทั้งคันนะครับ สีเต็มครับไม่มีแตกลายงาไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ เรื่องสีนี่ผ่านเลยนะครับผมให้ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสีนะครับสวยครับผม อ่ากระบะ มีแม็กไลเนอร์ให้นะครับอ่า คอกให้ด้วยนะครับผม อ่าคอกก็ลงเล่มไว้ให้เลยนะครับ สวยนะครับสีก็ดู บางๆนะครับสีบางๆนะครับผม สีดูบางๆสีสวยนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนิดนึงเนาะ อ่า สีสวยนะครับบางๆนะครับ อ่าโอเค ครับผม เดี๋ยวให้ดูสีรอบคันนะครับแล้วก็ดูภายในและห้องเครื่องนะครับผม สีสวยนะครับคันนี้ ดูดีเลยนะครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวไปดูภายในกันนิดนึงนะครับผม ภายในคัสซีห้องเครื่องและช่วงล่างนะครับ หากพี่ๆนะครับคนที่ชอบเนาะ Nissan Big M นะครับ คันนี้นะครับผมสวยๆเลย แผงประตูก็ไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ อ่า คอนโซลยังไม่แตกนะครับ ยังดูสวยดูหล่ออยู่นะครับผม อ่าแอร์มีให้นะครับแอร์เย็นนะครับผม เอ่อติดเอ่อเทปให้นะครับเล่นแฟลชไดรฟ์ให้นะครับวิทยุนะครับผม อ่าหน้าปัดนะครับเลขไมล์อยู่ที่สามแสนกว่าโลนะครับผม อ่าแต่ดังนะครับแต่ดังครับผม แผงประตูอีกฝั่งหนึ่งก็ยังดูดีอยู่นะครับอ่ายังดูดีอยู่เนาะ ครับผมอ่าภายในเบาะนะครับก็ มีเปื้อนบ้างนะครับอ่าแต่ว่าก็สภาพก็ยัง ดูดีอยู่นะครับยังพร้อมใช้งานอยู่เนาะ อ่าครับผมเดี๋ยวไปดู คัสซีและห้องเครื่องนะครับผม อันนี้เดี๋ยวดูคัสซีก่อนเนาะ เดี๋ยวให้คุณปุ้ยเปิดห้องเครื่องรอไว้เลย อ่าคัสซีก็ยังดูดีอยู่นะครับยังดูดีอยู่นะครับผม เดี๋ยวไปดูด้านหลังนิดนึงเนาะจะได้เห็นเฟืองท้าย อ่า ล้อยังดูดีอยู่นะครับ อืม ครับผม เฟืองท้ายไม่หอนไม่มีน้ำมันเยิ้มนะครับผม โอเค ตัวดุมกระทะก็ยังไม่ผุนะครับ อ่าช่วงล่างดูดีนะครับผม สวยอยู่ โอเคเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับ ไปดูห้องเครื่องนิดนึง สีสวยนะครับคันนี้ อ่ารถมือสอง นะครับผมสีขนาดนี้ก็ ดูดีนะครับ ดูไม่โทรมนะครับ อ่าเดี๋ยวดูคันหน้านะครับผม คันหน้าก็ยังดูสวยนะครับ คันหน้ายังดูดีอยู่นะครับผม ไม่มีประวัติการชนเลยนะครับคันนี้ไม่มีชนเลย ครับผม ห้องเครื่องก็ดู เรียบร้อยดีนะครับผม เรียบร้อยดี อ่าโอเค เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันนิดนึงนะครับ ฟังเสียงนะครับ เครื่องเสียงดังเพราะดีนะครับผม ส่วนมากบิ๊กเอ็มไม่ค่อยมีปัญหาเนาะเรื่องเครื่องยนต์นะครับ ทนทานนะครับผม ไม่มีไอไม่มีพ่นนะครับผม เครื่องก็ถือว่าเต็มร้อยนะครับแหวนลูกสูบอะไรยังฟังแน่นๆอยู่เลยเสียงนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปทดลองขับดีกว่าเนาะว่าสมรรถนะเป็นยังไงนะครับผม ทดสอบ Nissan Big M เครื่อง สองพันห้า ฝาแดงจอโค้งนะครับตอนเดียวครับผม อ่าขับมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวทดสอบศูนย์กันนิดนึงนะครับ ศูนย์ก็พอได้นะครับผม อ่า คันนี้เป็นตอนเดียวนะครับอ่า แอร์เย็นนะครับผมมีอ่าวิทยุเล่นแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ แอร์เย็นหนาวเลยคอนโซลด้านหน้านะครับคอนโซลด้านหน้า เอ่อไม่แตกนะครับผมยังสวยอยู่นะครับอ่าหน้าปัดครบนะครับเลขไมล์ก็ ใช้ได้นะครับสามแสนกว่าโล อ่าช่วงล่างก็พอได้นะครับผม ช่วงล่างพอได้ ภายในก็สวยนะครับ อ่าแผงประตูอะไรก็ ไม่แตกนะครับผมไม่ขาดเนาะเดี๋ยวจะดูรายละเอียดอีกทีตอนจอดนะครับ เบรกดีนะครับผม สูงก็พอได้นะครับผม ครับผม เคาะจนเจ็บมือเลยนะครับผม หลังจากที่ได้ ทดลองขับนะครับผม สมรรถนะนะครับของรถ Nissan Big M จอโค้งเครื่องฝาแดง สองพันห้าร้อย นะครับผมคันนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เครื่องยังแน่นๆอยู่นะครับ เฟืองท้ายเฟืองเกียร์นะครับ ไม่หลุดไม่หอนเนาะ ครับผมสีก็สวยด้วยนะครับคันนี้ ตกแต่งมาสวยงามครับ มีแม็กไลเนอร์ให้ครับ ใส่คอกมาให้เรียบร้อย พร้อมใช้งานครับมีบังฝุ่นให้ด้วย สวยๆนะครับ รถดูสวยนะครับคันนี้ ดูดีนะครับ ดูหล่อเลย หากใครหาไว้ใช้งานนะครับลดราคาแสนกว่าบาทนะครับผมเอาไปทำกินนะครับคันนี้ คุ้มเลยนะครับ สีสวยด้วยครับผม อ่าดูดีนะครับผมเครื่องก็ดีนะครับ สนใจนะครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ศูนย์ แปด ห้า สาม เจ็ด เก้า สอง เจ็ด แปด ห้า นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับไลน์ของผมโดยตรงเลย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผม อ่าเดี๋ยวให้คุณปุ้ย สรุปราคานิดนึงเนาะครับผม
ค่ะ รถ Nissan Big M เครื่อง สองพันห้าร้อย จอโค้งฝาแดงคันนี้นะคะ ขายอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ รถอยู่จังหวัดสุโขทัยค่ะ ในตัวเมืองเลยนะคะ โทรติดต่อที่คุณเก่งค่ะ โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม เจ็ด เก้า สอง เจ็ด แปด ห้า ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดการรับชมคลิปใหม่ๆ รถใหม่ๆของทางเพจเรานะคะ ให้กดกระดิ่งติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจรถมือสองสุโขทัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ